ลุยต่อครับ จวด ปลาไม่ได้อยู่นู่นเลยครับ ข้ามฝั่งเลยครับ ทันไหม ทันนะครับทัน จวดแล้วครับจวดแล้ว แม่นจริงๆเด็ดจริงๆครับชอบเลยครับ กลับไปทำเพิ่มแน่นอนครับ ตัวสวยนะครับ ทะลุอย่างเดียวนะครับ หายไปไหนวะ เห็นลางๆครับเห็นลางๆ โดนไหม โดนครับ ดูครับ เงี้ยงแตกนะครับ มาดูครับ ใส่ถุงปุ๋ยเล่นใส่ถุงปุ๋ยแบบนี้เลยนะครับวันนี้ ได้ลูกดอกใหม่ครับ รถก็มาครับปลาก็ลอยครับ ไปแล้วโอ้ยโคตรเสียดายเลยตัวเริ่มเลย รอครับมันจะออกมาไหม โดนครับโดน วันนี้ยิงปลาโคตรมันเลยครับได้ลูกดอกใหม่ โอ้ ไม่ทะลุนะครับ ไม่มันไกลเกินครับมันไม่ทะลุ ไม่ทะลุก็อยู่นะครับเห็นไหมครับ ไม่ทะลุนะครับ ก็อยู่เอาอยู่ครับ นี่ไม่ทะลุแต่เอาอยู่ โอ้ยครับ โอ้เหลี่ยมตาครับเนี่ยไม่เห็นยิงไปเลย ว่าทันบ่หนีนะครับ ว่าถือครับ สายไฟครับของสายไฟ โดนครับโดน รอยแบบนี้ก็เสร็จผมแล้วครับ โอ้หลุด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  โอ้ ย่านหลุดครับย่านหลุด กลางกระบาลเลยครับ องศาโหดครับนะครับ นะครับองศาโหดนะครับ ว่าหลุดครับว่ามีหลุดนี่ยังติดอยู่ครับ เด็ด อ๋อสายกล่อง เด็ดอยู่ครับเด็ด ย่านมันหลุดครับหัน ย่านหนังมันฉีกครับเพราะว่าลูกดอกของมัน แผลมันใหญ่ ครับมือปืน โอ้ไม่ทัน อยู่ลึกอ่ะเห็นไหม <laughs> มันอยู่ลึก ถ้าตัวไม่ลึกก็อยู่นู่นฝั่งนู่น ถ้าตัวอยู่ใกล้ๆเราลึก
ไม่เห็นแล้ว
ฮะ มองไม่เห็น ต้องซื้อแว่นอ่ะซื้อแว่นมาใส่ คือเซเว่นอ่ะเลนโพลาไรท์มันจะเขียนว่าโพลาไรท์
โดนไล่
โพลาไรท์ตรงเนี้ยมันจะมีโลโก้มีสี มันจะบอกว่าโพลาไรท์อยู่ตรงแปะอยู่ตรงเนี้ยตรงเลนส์มัน
ตัดชูบอ
<laughs> เอาเลนส์สีชานะ สีชาสีเหมือน กาแฟ ไม่ต้องสีดำไม่ต้องสีนี่ เอาสีชามันจะเห็นชัดกว่า เนี่ยสีแบบนี้ น่าจะ100 กว่าบาท200มีหลายราคา50 บาทขึ้นไป เซเว่นน่าจะ299โอ้ เลย ตัวใหญ่ด้วย2 ตัวเลยอ่ะ ลงไปแล้วมองไม่เห็นเหมือนกัน หายไปแล้ว มีพ่อมีอยู่ ยอดไปทางไหน เมื่อกี้เห็นตัวใหญ่อยู่ ลงไปก่อน เขาไปซอยตันแล้ววะ เขาไป ซอยตันกันนะ
ย่านแสดงไม่ใช่คนว่า
ไปยัง
ก็มีแข่งนะ
โอ้เฮ้ย เรื่องน้องปุย
โอ้ ดึกขาด
<laughs> ได้เต็มถังเครื่องถุงปุ๋ยครับของผม
โอ้
มึงมาจากทางไหนมาจากหุ่นบ่
พูดเดียว ผมไปหาเมียมาผมก็เขาซอยนั่นแหละซอย
เอามึง
ขายโรงงานตะดอน
เทมันสิ พอ
โอ้มันอยู่พ่อใส่บ่นี่
เต็มแล้วตะดอนนี่ใส่ละมากิน
ฝุ่นอยู่ฝุ่นไกลออกไป
ต้องใส่ของตะดอนมัน เต็มแล้วเนี่ย เออติดกล้องแล้ว
เฮ้ยปลาคอปลาคอ
เฮ้ย
ยอดยอดคุบไป
มึงจกเลยนะ เออ
เฮ้ยเกือบแล้ว
ปลาคอเนี่ยต้องใส่ถุงไว้ว่ะ
ฮะ
ปลาคอต้องใส่ถุงว่ะ
ใส่ถุงไว้ก็ได้เดี๋ยวมันโยดออก
เพราะมันสิออก
ยิ่งอยู่ไกลๆอยู่เนาะกลางลำเลยไปอยู่จังมั่ง
นี่ล่ะเสียบมังซี่แล้วของกูแล้วลูกดอกขาดไปแต่ตัวนี้ ไฟอืออยู่นะถ้าจับนี่ดิจับไว้ จับไว้อย่างเงี้ย ไม่จับอย่างเงี้ยเออกดดิเออให้มัน
เออนี่
ไม่ขึ้น เต็มถังแล้วอ่ะ ไอ้แม็กมาเททีเดียวเต็มถังอ่ะ
เครื่องนุ่งปุ๋ยเนาะไม่ได้ตัวใหญ่